ไปยืนให้เต็มดีกว่า
เดี๋ยวอยากไปดาวพลูโตไกลหน่อย ดาวพาใกล้
เอา มีไหม
ว่าขอสี่คนเป็นวงเล็บให้ ที่บอกว่า
อยู่ในนะที่มันไม่ทำวะ เป็นนายกเป็นอะไรสั่งการได้
คืออำนาจอะมันสั่งได้อะ ทีนี้คือ
จะมีความเห็นตาม กรรมการสามฝ่ายสมมติกรรมการสามฝ่ายบอกไม่ให้สร้างก็เป็นมติ
ใช่ไหมคนละประเด็นคนละเรื่อง
นี่ตกลงยาวอะไรประกาศพื้นที่คุ้มครองเนี่ย เอาเอาประกาศเก่า มาประกาศใหม่เนี่ย ในในทางกฎหมายเนี่ยเขาบอกว่า มันคือการทำใหม่ เพราะฉะนั้นต้องมาเริ่มกระบวนการใหม่ พอมาเริ่มกระบวนการใหม่ ก็หมายความว่า ทางพอเราเสนอนะคุณดูนะนี่นะ ตั้งแต่ปีห้าสิบ
ก็รู้ว่ากระบวนการมันขั้นตอนต่างๆอ่ะ
ยังไม่ถึง ยังไม่มาเลย
นั่นไงมันช้าแล้วท่านบอกว่าท่านเป็นผู้รับผิดชอบ
ช้าอยู่กับผมไหม
ไม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ตอนนี้ โนโนคืออย่างนี้ช้าเนี่ย ขณะนี้เนี่ยถ้า ในถ้อยคำสมมติว่า ร่างประกาศเนี่ย ฉบับล่าสุด อยู่ที่คอรมอ
เดี๋ยวก็จะส่ง
อ่าอยู่ที่คอรมอถามเลขาอยู่ที่คอรมอ
ครับที่เราก็มี
เดี๋ยวนะคือที่ก่อนแล้ว
อืมอืม
ข้อเรียกร้องมีข้อเดียว
อืมเราเราฟังคำตอบ
คือไอ้ที่ ไอ้ที่ผ่านมาเนี่ยนะจะล่าช้ายังไงเนี่ยก็ไม่เป็นไรก็รับรู้กันว่าล่าช้า
อืม
ประเด็นของเรามีอันเดียวคือไอ้ตัดวงเล็บจอจานออกไปของข้อหก
อืม
ที่เขียนว่าให้เปิดทางให้สร้างโรงไฟฟ้ารวมทั้งส่วนประกอบอื่นได้ขนถ่ายอะไรทั้งหมดเนี่ยนะ
อืม
ตัดออกไป แล้วก็ประกาศเลยหรือจะประกาศฉบับเก่ามาประกาศก็ได้ ข้อเรียกร้องมันสิ้นสุดเพียงเท่านี้
ร่างประกาศอันนี้ ที่เป็นทางการเลยนะ มานั่งหารือรัฐมนตรีว่า ถามว่าเราคุยกันนอกรอบไหมคุยแต่เรา take action ไม่ได้เพราะมันไม่มีหนังสืออันนั้นกลับมา ประเด็นกลับมาคือ การตอบจากครม.เนี่ยมันมีสองนัยยะ หนึ่งเนี่ย ในนั้นเนี่ยยังมองว่าอันนี้ต้องเอากลับเข้าครม.มา อีกนัยยะหนึ่งเขาบอกในในเลขาธิการครม.ไม่ต้องมาแล้ว